สวัสดีครับ หนุ่มอีสานบ้านดอนครับ มื้อนี้ก็ พามาเบิ่งรถไถครับพี่น้อง อ่าหน้าหน้าปีนี้ครับพี่น้องสิมาเว้ามีเรื่องสิมาเว้าสู่ฟังครับ อ่าคือ ปีนี้รู้สึกว่า คนจะเฮ็ดนาหว่านกันหลายครับจะบ่ดำนะครับผม ปกติเล่นนาทุ่งนี้เพิ่นจะดำเอาเดะ นะครับที่ไถๆๆอยู่เนี่ย ปีนี้หว่านครับแล้วก็หน้าทุ่งพู้นนะครับที่เห็นไถกันอยู่พู้น อันนี้ก็หว่านคือกันครับบ่ดำเอาครับ แล้วก็ หน้าเจ้าของครับ อืมทุ่งนี้ ก็หว่านอีกครับผม ปีนี้นะครับผมรู้สึกว่า ที่ว่ากันเฮ็ดนาหว่านครับ หลายเลยนะครับผมบ่ค่อยจะดำกัน ปกตินาเจ้า เพิ่นทุ่งพู้นนะครับผม ก็จะเพิ่นจะบ่เคยหว่านเลยเดะ มาปีนี้เพิ่นหว่าน นะครับ ลดต้นทุนบ่รึจั่งใดก็บ่แน่ใจครับพี่น้อง อ่า หรือว่ามันเมื่อยมันยากมันลำบากบ่หรือว่าจั่งใดย้านฝนบ่ดีบ่หรือจั่งใด รู้สึกว่าปีนี้เพิ่นก็สิหว่านกันหลายนะครับผม ทุ่งอยู่ด้านหลังก็หว่านกันนะครับ ปกตินาบ้านนี่ดำเอาเดะ แต่ว่าปีนี้เพิ่นหว่านกันหลายครับ แล้วก็ ก็บ่รู้ว่าเป็นหยังนะพี่น้องนะ เพิ่นก็เน้นหว่านกันหลายนะพี่น้อง มาปีนี้ อืม มันอาจจะเมื่อยก็ได้มั้ง ดำนา ตกกล้าอันนี้ก็ ตีพรวนดินครับ แล้วก็หว่านข้าวแล้วก็จะตีกบแค่นั้นนะครับผมอยู่นี่เพิ่นเอา ไร่ละแปดร้อยนะครับผม ไถพรวนดินตีกบนะครับเบ็ดเสร็จนะครับ เพิ่นก็เอาไร่ละแปดร้อยโอ้ยถูกใจ แผนกรถไถสีส้มปานหยังล่ะครับงานนี้ ไร่ละแปดร้อยพี่น้องว่าแพงบ่ ไถดินนะครับ แล้วก็ ให้เพิ่นหว่านข้าวนะครับแล้วก็ อ่ามาตีกบอีกเทื่อหนึ่งนะครับผม อ่าคิดนำแปดร้อยนะครับอันนี้เพิ่นไถก่อนนะครับผม เพิ่นไถก่อนเพิ่นยังบ่ตีดินนะครับ อืมไถก่อนแต่ว่ายังบ่ตีดิน ถ้าตีดินนำ นะครับ ตีดินปลูกข้าวกบไปนำนี่ก็ อยู่ที่ไร่ละแปดร้อยนะพี่น้อง แพงบ่เจ้าว่า คอมเมนต์มาบอกกันแหน่นะครับทั้งผู้ทั้งอื่นนี่ เพิ่นคิดไร่กันจักบาทนะครับแต่ทางผมมันเอานำแปดร้อยบ่รู้ว่าแพงหรือถูกเนาะ ก็จำเป็นต้องได้จ้างครับเพราะว่าเฮ็ดเองบ่เป็น บ่มีรถไถคือเพิ่นเพิ่นก็ มีรถไถแล้วเพิ่นก็รับจ้างไปโอ้นะครับเพิ่นเฮ็ดยังบ่ทันเดะนี่ ไถนำกับว่าท่าน นะครับปีนี้คนเฮ็ด หน้า วานหลายนะครับ แปดร้อยแพงไหม ไงงงเลย อันพุ่นเพิ่นตีละนะครับอันนั้นเพิ่นจะเป็นต้นตี คันนู้นไกลๆนะครับเพิ่นจะตีเป็นการตีหน้าละ อันคันนี้ไถคันนั้นตี นะครับ คอมเมนต์มาบอกเลยนะครับทั้งอื่นไร่ละจักบาททั้งผมนั้นไร่แปดร้อย แพงกว่าครับเพิ่นมา <laughs> อ่าจังไดก็เจอกันไหมครับมื้อนี้ก็มา พามาชมนะครับไร่ละแปดร้อยนะครับ ไถ ตีกบนะครับสามอย่าง แปดร้อยบาท นะครับ สุดยอดแล้วครับผม